สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องอายทุกผู้ทุกคนครับ ทุกท่าน ที่รับชมช่องกินออนทัวร์อยู่ในขณะนี้ครับผม เมื่อนี้ หาเมนูเด็ดๆครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งแล้ว อันนี้ก็เอิ้นอย่างหางหมูมั้ยหรอเฮ้ยหูหมูโอ้ย อันนั้นหมูไม่ได้นะถ้าใหญ่แบบนี้โหไม่ได้แล้ว ว่าที่ย่างครับผมว่าที่ย่าง หมักย่างครับ หมักย่างนะมีดไงมันเศร้าไปเลยตัวนั้นไปเลย ได้มาพอดีฝนฟ้า ฝนมันครึมๆครับหาเมนูกันโอ้หาเมนูอย่างกันเนาะ เดียวคนก็เลย จักหมูผู้ใดย่างผ่านมา พอไอ้ ย่างผ่านมาเพิ่นว่าห้วย ตัวเอาแค่หูกับหางมันก็ได้หรอก นี่ครับ เดี๋ยวจะหมัก ย่างครับ หอมๆเห็ดน้ำจิ้มแซ่บๆเลยครับ สูตรกินออนทัวร์นี่บ่คือไผเลย แล้วแต่สิตามเด้อแล้วแต่สิพาแล้วแต่สิเฮ็ด มันสูตรกินออนทัวร์สูตรเด็ดๆเลย มื้อนี้รับรองเด็ดครับ เด็ด เด็ดสุดยอดนี่แหละ
เออเอาลิ้นแล้วพูดได้เออ กินอาหารก็ไม่อร่อยอีกไม่มีรสชาติ
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด ใส่กระเทียมครับผม กระเทียม สูตรของออนทัวร์เองเนี่ยใส่ตะไคร้จักหน่อย รับรองเลยดูดปากจุบๆเวลานอนนะ เมื่อเวลากินนะ มาเด้อตามมาพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเลย ที่รับชมอยู่คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ถ้ามาบ่ถือก็โทรมาก่อน โทรมาหากินออนทัวร์เนี่ยเดี๋ยวจะออกไปครับ เอารถไฟออกไปครับ แม่นบ่พี่ฤทธิ์ โอ้ หาเฮ็ดงานกันมาครับมื้อนี้ หาเฮ็ดกับข้าวยังบ่แลงหรอก อย่าว่าแลงก็ยังบ่แลงครับ บ่ได้กินข้าวเที่ยงกัน พอดีจังหวะ หมูย่างมาพอดี ตายเลย โคโลเลยบัดนี้ นี่ ตะไคร้ครับตะไคร้ใส่ไปรถครับ ไม่ต้องไปย่านมัน ตำเข้าไปเลยเขาเนี่ย มาตามมาพี่น้องเอ้ยตามมา ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่ตะไคร้หน่อยนึงนี่บ้าแซ่บนะ หมักหมูเนี่ย
ถ้ามีตังค์ซื้อนะ ย่างปลาหมึก
นี่หนูก็ว่าจะซื้อมาอยู่
เอ๊ะ
หนูกลัวมันไม่แซ่บ
ปลาหมึกไผ่บดนี่ครับ
มันหนาแซ่บแล้วแม่เบิ่งหรอก
เนี่ยแซ่บแต่ถ้ามันมีแค่ร้านเดียว
เอาตัวก็ต้องชิมมันก่อน
มันก็ต้องแซ่บอยู่ดีแหละ
เอาเข้าไปในบ้านนี่หน่อยหมอหนู
แตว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 
ครับข่าตะไคร้ครับตะไคร้กระเทียม นี่ ผงนัวครับผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายผม
เฮ้ยอันนี้มันน้ำตาล
ได้อะเนาะ
เอาผงนัวมา นี่น้ำตาล
แค่เราคือว่าเอาใส่
โอ้ยเขาฟากไว้นู่นก็ไปเดินเอานั้นให้สิ
ผงนัวป่ะ
เดินไปเหยียบมันมาเองนี่มาโทษอีกเลย เดี๋ยวมีการตายก่อนได้กินหมูย่าง
<laughs>
เอาก็เหยียบออกมาก็เก็บเหลือเขาหย่อนลงไปนู่น
ผงนัวครับ
เหยียบออกมาหนูต้องไปเก็บที่ถังขยะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อเนี่ย
ใส่หนูเอา
ใส่หลายเบิดหลายใส่หน่อยก็เบิดหน่อย มาพี่น้องมาตามมาเด้อทุกผู้ทุกคนเลย เมืองเนี่ยลักษณะเราเสียบอยู่ดอก <laughs> โอ้ยลมพัดเว้ย ลมพัดกล้องเว้ย มาตามมาครับ ฝนฟ้า เมืองเรามันคึมๆเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้เป็นสิ้นเป็นอันครับมื้อนี้เฮ็ดงานก็ไปรับจอบงานมาก็ อันนั้นแล้ว ก็จะเฮ็ดแน่ฝนฟ้าก็ตก คือเก่า นะโซดามาสักหน่อยดิ โอ้สูตรเขา ไปครับใส่โซดาเข้าไปสักหน่อย ดีนะบ่ใส่เหล้าเสียดายดิ <laughs> โอ้ยไว้กินก็จะว่าอีกแล้ว FC ก็ได้ นี่ครับหูด้วยนะครับผม หู มีหูมีลิ้นลองเทสบางก่อนเดี๋ยวหางมาอีกทีนึง
วิ่งหนีไปก่อนนั่นน่ะ
เออ
ถ้าไม่วิ่งหนีแล้วไว้ได้หางอีก
โอ้ สันได้หางอีกมึงล่ะ ใส่หลายเสียบหลาย ใส่ซอสนิดหน่อยนะเพราะมันสิหอม บ่หอม พอมีกิน มาเด้อพี่น้องตามมาหลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผมเสร็จสิ้นภารกิจ ไปเฮ็ดงานมา เฮ็ด อู้ไปกี่ที่นะวันเนี้ย ไป 2-3 ที่ครับ 2-3 ที่ ได้เวลากินข้าวอีกแล้ว บ่ายข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลย งานบ่แล้วครับเพราะงานบ่แล้วก็ บ่ายเลยเวลา บ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามครับประมาณบ่ายสองบ่ายสาม ก็เลยหากับข้าวกับปลามาได้ หมูครับผมได้หมูได้หูหมู ไอ้นั่นหมูไม่ได้หรอก เขาเอาไปกินก่อนอลิสเอาไปกินเบิด คุณนะ นั่งอยู่คุณนะนั่งแอบอยู่คุณนะครับพี่น้อง <laughs> อาอีกแล้วเห็นป่ะ
แบ่งเขาดี
จะไปให้เขาอาอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยตามมาด้วยพี่น้องตามมา เดี๋ยวกำลัง ก่อไฟครับก่อไฟ เตรียมย่างหมูครับผมเดี๋ยวย่างหมูให้กับเขา ติดตามกันครับพี่น้อง
สู้แล้วก็ดีนะ
เนี่ยฮะ สู้นะ อ๋อ นี่ครับผม แก้เมื่อยครับแก้เมื่อยสักหน่อยนึง ไม่ได้ซื้อครับพอดี มีคนซื้อให้ครับ เห็นไป
เห็นว่าลักเข้ามาแม่ค้าไม่อยู่เดินไปยัดใส่เสื้อเลย
เฮ็ดงานก็พอดีเขาเห็นครับเขาเห็นเขาก็ ที่เคยกินนำกันครับเพิ่นก็เลยซื้อให้เขาซื้อให้ก็เอาก็เอาเดี๋ยวจะขัด ศรัทธาครับเมื่อเพิ่นซื้อมาแล้ว ตัวบ่ฮับก็ยังไดเนาะตัวเป็นเด็กน้อยเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเพิ่นซื้อให้เขาก็ต้องรับครับผม เดี๋ยวขออนุญาตครับ
ผู้ใหญ่ซื้อให้แล้วเนี่ยถ้าผู้ช่วยซื้อให้คง
เอานี่ครับผมย่างแล้วก็ได้ลงเตาแล้วตอนนี้อู้ นี่ครับ ลิ้นไหมครับลิ้นนี่หู นี่หูนี่ลิ้นครับผม เดี๋ยวเบิ่งมันจะหอมหรือไม่หอมมันสูตรกินออนทัวร์ปกติมันจะใส่ใบเตยนะ ใส่ใบเตยนะไม่ดีกินออนทัวร์ไม่ได้ใส่ครับผม นี่ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ครับผม ต้มจิ้มครับผม นี่ไทยน้ำจิ้มโอ้น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยครับ <laughs> นี่ครับเนี่ยเอา รับชมแล้วครับผมเดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวอันนั้นกินให้เบิ้งครับผมชิมให้เบิ้งครับผม
ที่หลาด
ควาย
นี่ครับย่างแล้วครับ
ก็ตาทางมือเช้านี่
เริ่มย่างแล้วครับผม
โอ้มา
มาแล้วครับมาแล้ว ย่างเสร็จแล้วนี่ครับ เดี๋ยวซิมมันก่อนว่าแซ่บบ่แซ่บ ลองมันก่อน โอ้โห กระโดดแท้
ยังไม่ตาย
ฮ้อนไหม เดี๋ยวซิมมันก่อนเด้อโอ้เจ้าของมาร์กเองนะ ครับ
ย่างแข็งคนที่มันเหนียว
น้ำทะเลคักๆเลย
เจ้าของหมักเอง
โอ้ยเฮ้ยเอาถ้วยมาถ้วยมา ถ้วยมา
เอา ไอ้นั่น ก็เอา
โอ้ใส่นี่ใส่นี่นี่
ตักเอาน้ำจิ้มตักออกจากถ้วยมาไม่รู้จะเอาน้ำตาลใส่มะนาวใส่น้ำจิ้ม
พอดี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 ละ พอดีละก็จะมีเค็มๆแน่ละ
เนื้อมันเค็มหน่อยให้มันออกหวานหวาน
เค็มตอนลุงชาติเอามือป๊อกหรือเปล่า
แม่นป่ะ ตอนไม่ได้ล่างนี่แหละเนี่ย เอาพี่ลิชิมดูดิ ชิมผ่านสื่อเลยดิ อะ ชิมตอนไหนก็ได้นะจับป่ะ
เดี๋ยวลองมือคลุกเขาดิ
เออ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ
โอ้ยคนไม่ชอบพริกเนาะ
โอเคบางชอบ
ตกลง
นี่เด้อ
โอเคแปลว่ามันตกลงไง
รสชาติกรอบ
<laughs>
หอม
เหนียวแล้วมันย่างนานโพด
เออ
ติดเหนียวไปหน่อย เพราะอายุมันเยอะแล้วหมู
ต้องย่างแป๊บเดียวหมู
น้ำจิ้มก็อร่อยครับ
ไม่ไงเพิ่ม ไม่ไหนเพิ่ม มึงว่าโลนเป็นไง
ไม่รู้ อร่อย
อะไร เอาแสดงว่ากูใช้ได้
ว่ามันแซ่บเบิดอันยังก็ได้
แต่ผมไม่ชอบเผ็ดเด้อเดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อนเอาอย่าบังดิ
เนี่ย
เขาโอ้ยพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
บังน้ำก่อน
เผ็ด
เห็นป่ะพุ่นอ่ะ
โอ้ยตายห่าเลยกู
โอ้ย
เห็นป่ะพุ่นอ่ะ มันเป็นคุยคนเดียวด้วยนะ
ตาย ถ้าไม่ได้น้ำเลยนะ คงจะวิ่งลงคลองเนี่ยเลย
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง เนี่ยนะ อ่ะมันคือกินข้าวต้มปะ มากินเลยก็มากินหมูนี่ก็เขาเหรอฮะ
ข้าวสวย หมดแล้วมั้งอ่ะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเสร็จแล้วครับที่มักตะกี้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว บริบูรณ์แล้ว เดี๋ยวไปเบิ้งใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้สวยงามเลย โอ้มี
นี่ลูกตามันครับเนี่ยลูกตา
โอ้ลูกตาใหญ่มาเลยนะ โอ้ ดูนะ
ลูกตา
โอ้
อันนี้ลูกตานะไม่ใช่ลูกยาย
เออ
อันนี้ลูกตา
ถ้าลูกย้ายเด้อ
ลูกยายยังไม่มา
อ๋ออันนี้ลูกตาก่อน
ลูกตา
อ้าวครับผม มัก นาวหูครับนี่ครับพริกเกลือด้วยเนี่ย
พริกกระเกลือแท้ๆ
แมน สูตรนี้คือสูตรพริกเกลือครับ ปั๊บเข้าไป ตามครับ ปั๊บน้ำลายแตกปากจวดๆบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ อย่างสวยงามเลยครับผม นี่น้ำจิ้ม กินข้าวแลงกันครับ
น้อยคนนะที่จะได้กินลูกตา ปกติตาจะไม่เปิดประตูหรอก ให้ลูกอยู่ในแต่ในบ้านนี่ลูกออกมาก็ต้องกิน
<laughs> ครับผม นั่นแหละครับ วันนี้ เพิ่งจะ กินข้าวเที่ยงกันครับผมเรื่องเลยก็ไป ประมาณ3 โมงบ่าย3 โมงครับเพิ่งเสร็จจาก งานเสร็จจากภารกิจครับผม ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวกับปลากินกันอย่างที่กินออนทัวร์ซื้อให้เบิ่งแหล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งในช่อง YouTube นะครับเพื่อเป็นกำลังใจโอ้ยยังเขาหูดังวะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กินออนทัวร์ที่เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งครับหรือว่า FC ต้องการอยากให้กินออนทัวร์จะให้ไป เฮ็ด คลิปใดมองใด ก็บอกได้ครับผมเดี๋ยวกินออนทัวร์จะไปครับผม คลิปนี้ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับผม